ไม่จะเป็น จะเป็นไง อาจารย์อยู่นั่นดีละ เอา โอเค
จ๋าตกเฟรม
ไม่ตก
ไม่เป็นไร
กล้องนะตกเฟรม
หน้าจ๋าใหญ่แต่เหลือครึ่งเดียวโอเคค่ะ
จ๋าใหญ่
ได้ ได้ ได้
หน้าใหญ่เหลือครึ่งเดียวก็จะได้ดูไม่ใหญ่มาก
เดี๋ยวนะ จะต้องอ้วนออก โอเคนะ เทคหนึ่ง สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายการเดินกับพระเจ้าในทุกวันใหม่กับพี่น้องในคริสตจักร First Thai Presbyterian Church of San Jose นะครับ พบกับผมครับ ศาสนาจารย์ ดร. ประสาทพงษ์ ปั้นสวย ศิษยาบาลของคริสตจักรครับ
ดิฉันอรพิน ปั้นสวยค่ะ
จ๋า เจนจิราค่ะ
ครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ที่เราจะเดินไปด้วยกันในองค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนเกินไปนะครับ ก็เราเองก็อยากจะนำพี่น้องได้มีโอกาสได้ร่วมรับพระพรของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้ที่จะเดินไปกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ อยากจะรบกวนอาจารย์อรพินนำเราอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ค่ะ ขอร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าผู้เป็นเจ้าของชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ผู้ทรงรัก พระองค์ทรงดูแลชีวิตของข้าพระองค์หลายทุกๆวัน และความรักมั่นคงของพระองค์ไม่เคยหยุดยั้ง เป็นของใหม่ทุกเวลาเช้าในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีสันติสุขในพระองค์ทุกๆเวลา เพราะรู้ว่าพระองค์ทรงเฝ้ามองดูอยู่ และพระองค์ทรงพร้อมช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอ ในยามที่ข้าพระองค์หลายพบกับอุปสรรคปัญหา ข้าพระองค์หลายมั่นใจในความรักของพระองค์ โมทนาขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พี่น้องครับ วันนี้ก็อยากจะนำพี่น้องได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน เราจะร้องบทเพลงสองบทเพลงด้วยกันนะครับ ก็คือเพลงเกลียวเชือกนะ แล้วก็อีกเพลงบทหนึ่งก็คือข้าจะรักและบูชาครับ ซึ่งวันนี้ก็หัวข้อที่อยากจะหนุนใจพี่น้องก็มาจากหนังสือยอห์นบทที่ 14 ข้อ 27 ในหัวข้อที่บอกว่าสันติสุขในพระเยซูคริสต์ ก่อนที่เราจะฟังพระวจนะของพระเจ้า อยากจะให้เราได้มาร้องเพลงด้วยกันนะครับ ด้วยบทเพลงที่ว่าเกลียวเชือกครับ จะเปรียบความทนของเชือกเป็นเกลียวดังความสัมพันธ์ ดุจดังดวงใจผูกพันตัวเรากับองค์พระเจ้า หากให้เกลียวทุกเกลียวรั้งกันตลอดเวลา เราต่างรู้ว่ามันไม่มีทางจะขาด ถ้าหากเรารวมหลายหลายดวงใจเป็นไปด้วยกัน จะเกิดกำลังผูกพันรวมกันดังเกลียวที่ทน หากใครท้อทุกคน หนุนใจและให้กำลัง เราต่างคล้ายดังเกลียวเชือกรั้งกันตลอด ชีวิตในพระคริสต์ ในชีวิตแห่งความสัมพันธ์ คล้ายดังเกลียวประสานมันมั่นคง หากเราและพระคริสต์มีชีวิตดังเกลียวที่ทน รักเราจงจะล้นในใจเสมอ จะเปรียบความทนของเชือกเป็นเกลียวดังความสัมพันธ์ ดุจดังดวงใจผูกพันตัวเรากับองค์พระเจ้า หากให้เกลียวทุกเกลียวรั้งกันตลอดเวลา เราต่างรู้ว่ามันไม่มีทางจะขาด ถ้าหากเรารวมหลายหลายดวงใจเดินไปด้วยกัน จะเกิดกำลังผูกพันรวมกันดังเกลียวที่ทน หากใครท้อทุกคน หนุนใจและให้กำลัง เราจะคล้ายดังเกลียวเชือกรั้งกันตลอด ชีวิตในพระคริสต์ ในชีวิตแห่งความสัมพันธ์ คล้ายดังเกลียวประสานกันมันมั่นคง หากเราและพระคริสต์มีชีวิตดังเกลียวที่ทน รักเราคงจะล้นในใจเสมอ รักเราคงจะล้น รักเราคงจะล้นในใจเสมอ ครับ บทเพลงนี้ก็เป็นบทเพลงที่มีความหมายมากทีเดียวนะครับ ว่าหากชีวิตของเราเป็นดังเกลียวเชือกนะครับที่ผูกพันกันและกัน สันติสุขก็เกิดขึ้นในชีวิตของเรามากมายนะครับ พี่น้องครับ ในวันนี้ก็อยากจะให้เราได้มาอ่านพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในหนังสือยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 27 นะครับ อาจารย์อรพินนำเราอ่านนะครับ
ค่ะ ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 27 เรามอบสันติสุขไว้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราให้แก่ท่าน เราไม่ได้ให้เหมือนอย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ และอย่ากลัวเลย
ครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อผู้ที่เชื่อและติดตามพระองค์ พระเยซูคริสต์กำลังพูดให้กับสาวกของพระองค์ที่กำลังติดตามพระองค์ ที่กำลังเรียนรู้จากองค์พระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ใด และพระองค์ก็กำลังเปิดเผยให้เรารู้ว่าพระองค์กำลังจะเดินไปทางไหนของชีวิต และกำลังนำผู้เชื่อในพระองค์ สาวกของพระองค์ได้เข้าใจความจริง เพราะว่าในช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์กำลังถูกจับและก็ถูกตรึงที่กางเขน พระองค์ก็ได้กล่าวถ้อยคำแห่งความหวังนะครับ เป็นคำปลอบโยนให้กับเหล่าสาวกของพระองค์ที่จะเห็นนะฮะความจริง พระองค์ไม่ได้สัญญาว่าพวกเขาจะไม่มีปัญหาอะไรนะ หรือว่าโลกจะใจดีกับพวกเขาอย่างไรนะ แต่พระองค์สัญญาว่าจะมอบสันติสุขที่แท้จริงให้กับพวกเขา สันติสุขที่พระเยซูคริสต์ให้นั้นก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ขึ้นอยู่กับความมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ เราทราบว่าสันติสุขในโลกนี้ก็เป็นสันติสุขแบบชั่วคราวใช่ไหมครับ แต่สันติสุขในพระเยซูก็คือสันติสุขที่มั่นคงนิรันดร์ แม้ในยามที่พายุพัดผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะ ทำไมสันติสุขในพระเยซูคริสต์จึงทำให้เราสามารถเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่แตกต่างจากสันติสุขของโลก คุณจ๋าครับ เมื่อคุณจ๋าได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ คุณจ๋ารู้สึก ได้เห็นหรือได้ข้อคิดอะไรบ้างในเรื่องของที่พระเยซูบอกว่าเรามอบสันติสุขไปให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราให้แก่ท่านนั้น เราให้ไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกและอย่ากลัวเลย
ค่ะ ในความกลัวใช่ไหมคะ ถ้าเรามีอะไรที่เรายึดไว้ได้ มันก็จะทำให้เรามีความมั่นใจ อย่างเช่นเวลาที่เราหัดว่ายน้ำเรายังว่ายไม่ได้ แต่ถ้าเรามีห่วงยาง มันก็จะสามารถที่จะพยุงให้เราสามารถลอยตัวได้ ในความที่เรามีสันติสุขในพระคริสต์มันอยู่ข้างในจิตใจเป็นความมั่นคง เป็นความชื่นชมยินดี เป็นความสุขทำให้เรามีชีวิตที่สามารถที่จะผจญทุกสิ่งได้ แล้วก็เรามีความรักที่จะมอบให้กับคนอื่นด้วย มันทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างดีค่ะ
เหมือนบทเพลงที่เราร้องไปเมื่อกี้นี้ว่าเกลียวเชือกเป็นเกลียวเชือกที่พันผูกกัน
ค่ะมีความกลมเกลียว กลมเกลียวเหมือนเชือก
นะครับเป็น ทำให้เราเกิดพลังแห่งชีวิต อาจารย์รพินแล้วครับ เมื่ออ่านพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้แง่คิดอะไรบ้างในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ตรัสกับอาจารย์ครับ
ความสันติสุขที่พระเจ้ามอบให้กับเรานี้ แตกต่างจากความสุขที่เราสันติสุขที่เราไขว่คว้าในโลกนี้จริงๆค่ะ เพราะว่ามีในหลายๆครั้งที่เราเผชิญกับปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจนะปัญหาในส่วนของเศรษฐกิจปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ปัญหาเกี่ยวกับการปรับตัวในสังคม แต่เราจะเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างนั้นด้วยความมั่นใจและด้วยความสุขได้ยังไง ถ้าเราฝืนใจเราไม่มีความสุขแน่ๆ มีการปรับตัวในหลายๆครั้งในชีวิตของดิฉันเองนะคะตอนที่รับใช้ร่วมกับอาจารย์ปีแรกๆ ตอนนั้นมีลูกชายเพิ่งขวบ1 ขวบกับไม่ถึง8 เดือนเนาะเราเผชิญปัญหาในส่วนของเศรษฐกิจ แต่เรามั่นใจในพระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเรา พระเจ้าทรงช่วยเรา ในครอบครัวของเราเราเดินไปสอนพระคัมภีร์ให้กับคนในชุมชน ทั้งที่ในกระเป๋าของเราไม่มีตังค์สักบาทเดียวเนาะแล้ววันหนึ่งเราก็คุยกันว่าคืออุ้ย สตังค์ในกระเป๋า จะหมดแล้วนะ แล้วดิฉันก็บอกกับนักศึกษาที่ฝึกงานอยู่ด้วยกัน บอกว่า เนี่ย เงินเนี้ย 180 บาท ไปตลาด ไปตลาดซื้อผักซื้ออะไรก็ได้ แต่หมูอะซื้อนิดหน่อย เมื่อก่อนหมูมันไม่แพง หมูมันโลละ 35 บาทเองเนาะ ก็โอเค ซื้ออะไรมาก็ได้ ที่มันสามารถอยู่ในตู้เย็นของเรา และทำได้หลายๆวัน ซื้อไข่มาด้วย แล้วนักศึกษาตอนนั้นดิฉันสอนนักศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโท นักศึกษาที่มาฝึกงานกับเราเขาเรียนปริญญาตรี แต่เขาอายุอ่อนกว่าเขาอายุแก่กว่าดิฉัน ดิฉันเป็นอาจารย์ที่อายุน้อยกว่าเขา เขาก็บอกว่า แล้วเหลือตังค์เท่าไหร่ อาจารย์ บอกว่าเหลือ200แต่ต้องเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อน เขาก็จัดการไปซื้อค่ะ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างมา แล้วไม่แน่ใจว่าตอนเย็นนั้น มีการจ่ายอะไรอีกไม่ทราบ แล้วเขาก็สะกิดตลอดเวลา อาจารย์ด้า อาจารย์ด้ามีตังค์เหลือแค่200นะ อาจารย์ด้ามีตังค์แค่เหลือแค่200นะ มันจำเป็นต้องจ่าย พระเจ้าจะดูแลเรา พระเจ้าจะดูแลเรา แล้ววันรุ่งขึ้น เขาก็ลุกทำกับข้าวกับดิฉัน แต่เรายังไม่ได้แค่เตรียมยังไม่ได้ทำแต่เราเน้นผักเยอะ <laughs> เน้นผักเยอะ แต่เพื่อนอาจารย์ประสาทพงศ์มาจากลำปาง หิ้วกระเป๋า เขาจะมาประชุม เข้ามาบ้านตะโกนเรียกอาจารย์ประสาทพงศ์อาจารย์ด้า เอาตายแล้ว ก็เลยบอกกับนักศึกษาว่า สุเปลี่ยนเมนู โอเค ไปหน้าปากซอย ซื้อน้ำเต้าหู้นะ ซื้อปาท่องโก๋นะ ซื้อซาลาเปานะ พอเพื่อนมาเราก็ต้องรับรองอย่างดี ตอนนั้นอาจารย์สุวรรณีเขายังไม่เป็นอาจารย์เขายังเป็นนักศึกษาเขาบอกอาจารย์ด้า เงินอาจารย์ด้าจะไม่มีแล้ว ไปก่อน ไปก่อน ปรากฏว่าเขาก็ไปจัดการทุกอย่างค่ะ แล้วสายๆวันนั้น รับรองอาจารย์คนนั้นเรียบร้อย อาจารย์คนนั้นก็กลับไปแล้ว คนนี้ไม่กระวนกระวาย แต่คนที่กระวนกระวายคือนักศึกษา ตังเหลือเท่าไหร่ ตังเหลือเท่าไหร่ ฉันก็ไม่มีตังค์ นักศึกษาอีกคนหนึ่งมาค่ะ เขาก็คุยกัน นักศึกษาคนนี้ล้วงสตางค์จากในกระเป๋าบอกว่า แม่เพิ่งส่งมาให้เมื่อวาน อาจารย์แบ่งไปใช้ก่อน อาจารย์แบ่งไปใช้ก่อนเขาให้มา200ให้มา200เราก็บอกว่าโอเค thank you นะ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็บอกว่าเห็นไหม สุขพระเจ้าประทานให้แล้ว อันนี้ครั้งแรกเนาะ
ก็สันติสุขก็อยู่กับเราท่ามกลาง
ความ
วิกฤต
วิกฤต
การณ์ต่างๆ
ค่ะใช่
ครับเพราะฉะนั้นเองพี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าจึงเป็นความจริงที่พระเยซูคริสต์ก็ได้บอกให้กับสาวกของพระองค์เมื่อสาวกของพระองค์เดินตามพระองค์ในเส้นทางที่เขาจะเดินไปกับพระองค์นั้น เพราะฉะนั้นสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์จึงเป็นสันติสุขที่มั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้ให้กับเราเสมอเป็นสันติสุขแบบที่ไม่เหมือนกับโลกให้นะครับซึ่งแตกต่างจากโลกใช่ไหมครับโลกให้สันติสุขโดยมีเงื่อนไขใช่ไหมครับถ้ามีเงินมีสุขภาพมีความรักแต่พระเยซูคริสต์ให้แม้ว่าเราอาจจะขัดสนและมีความเจ็บปวดในชีวิตสันติสุขแบบโลกอาจจะเปราะบางนะครับแต่สันติสุขในพระเยซูคริสต์นั้นมั่นใจว่าพระองค์ทรงควบคุมและแน่นหนานะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่เราในชีวิตสันติสุขแบบโลกนั้นมักจะอยู่ที่ภายนอกแต่สันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์อยู่ภายในเพราะเองแม้ว่าเราจะขัดสนบางสิ่งบางอย่างนะอย่างที่อาจารย์โรยพินได้บอกไว้ใช่ไหมครับแต่เราก็เดินไปกับพระองค์ด้วยความมั่นใจนะครับไม่วิตกกังวลและฟังพระวจนะของพระองค์อยู่เสมอดังที่พระเยซูคริสต์บอกว่าจงดูนกในอากาศ
มันไม่ได้ผ่าน
ดูอะไรอีกดูหญ้าในทุ่งนาดอกไม้ก็เกิดนะ
ดูสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา
ดูสิ่งที่
ในธรรมชาติ
รอบตัวเรา ที่
ที่อยู่ได้
ครับถ้าเรารู้สึกทุกข์ใจโอ้ต้องมองฟ้ามองนกมองบินมองทะเลมองต้นไม้ใบหญ้าต่างๆซึ่งพระเจ้าก็
เลี้ยงดู
เลี้ยงดู
ค่ะ
นะแล้วก็อยู่กับเราเพราะฉะนั้นเองพี่น้องครับท่ามกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางโรคร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นมีคุณยายคนหนึ่งนะครับได้รับการวินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายทุกคนในครอบครัวก็รู้สึกวิตกกังวลนะในสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณยายและคุณยายก็กลับยิ้มและพูดกับลูกๆหลานๆว่าไม่ต้องห่วงนะลูกพระเยซูอยู่กับยายนะครับยายมีสันติสุขในใจถึงร่างกายจะเจ็บปวดแต่จิตใจยายสงบมากเพราะรู้ว่าจะไปอยู่กับพระเจ้าอย่างแน่นอนแม้ร่างกายจะอ่อนแอแต่หัวใจของคุณยายก็แข็งแกร่งและมั่นคงอยู่ในพระสัญญาขององค์พระเยซูคริสต์นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเห็นถึง สันติสุขภายในชีวิตที่อยู่ท่ามกลางเรานะครับ ก็ความจริงมีพี่น้องคริสเตียนหลายคนนะครับที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนะฮะ นักธุรกิจที่สูญเสียทุกอย่างนะ แต่ก็ไม่เสียใจและไม่เสียศูนย์นะฮะ และก็ชายคนหนึ่งนะครับ เขาเคยประสบความสำเร็จมากมายในชีวิต แต่พอเจอวิกฤตเศรษฐกิจเข้าไปนะ ทุกอย่างก็พังทลาย เขาก็เคยคิดว่าจะทำร้ายตัวเองและไม่เอาแล้วนะครับ แต่เมื่อเขากลับหันมาหาพระเจ้า และพบว่าสิ่งที่เขาเสียไปก็คือโลก แต่สิ่งที่เขาได้คืนก็คือพระเยซูคริสต์ เพราะนั้นเองเขาเคยมีความสุขชั่วคราว แต่เดี๋ยวนี้เขาได้สัมผัสถึงสันติสุขนิรันดร์ที่พระเจ้าได้ทรงประทาน เขากลับมีชีวิตนะฮะ เพราะฉะนั้นเองในพระวจนะของพระเจ้าจึงบอกกับเราว่า โลกไม่อาจจะมอบสันติสุขที่แท้จริงได้ แต่พระเยซูคริสต์ทรงให้ได้ และเป็นสิ่งที่นิรันดร์นะครับ สันติสุขในพระเยซูคริสต์ไม่ได้หมายถึงเราชีวิตของเราจะไร้พายุไร้มรสุมนะ แต่ท่ามกลางพายุและมรสุมนั้นเรามีพระเยซูคริสต์ทรงอยู่ใน
เรือชีวิตของเรา
ในเรือชีวิตของเรานะฮะ และพระเยซูคริสต์ก็ไม่เพียงแค่ให้สันติสุข แต่พระองค์ยังทรงเป็นสันติสุขนะ พระองค์ทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต เพราะนั้นเองพี่น้องครับ ในวันนี้ก็หวังว่าพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในประสบการณ์ชีวิตของเราแต่ละคนจะเสริมสร้างซึ่งกันและกันให้เราเดินไปกับพระเจ้าในทุกวันใหม่ และเดินไปกับองค์พระเยซูคริสต์ในทุกๆวันนะครับ ครับ เราจะมาร้องบทเพลงนี้ด้วยกัน บทเพลงอะไรครับคุณจ๋าครับ
ข้าจะรักและบูชาค่ะ
ครับ ข้าจะรักและบูชา เพลงบทนี้บอกว่า อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนาที่อยู่ใกล้ชิดได้พินิจในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซูครับ ก็ขอเราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ ข้าจะรักและบูชา อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนาได้อยู่ใกล้ชิด ได้พินิจในความงาม อยากจะ นั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะพบพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนาได้อยู่ใกล้ชิด ได้พินิจในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิด ได้พินิจ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลงนี้นะครับ ที่มีความหมายในชีวิตของเรามากมายทีเดียวนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอพระพรจากพระเจ้าด้วย พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เป็นพระสัญญามั่นคงที่พระองค์ทรงบอกว่า เรามอบสันติสุขให้กับท่านไม่เหมือนสันติสุขที่โลกให้ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับสันติสุขแท้ที่มีอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเวลานี้ข้าพระองค์ขอพระพรของพระองค์อวยพระพรไปยังพี่น้องทุกท่านที่ได้ร่วมเดินไปกับพระองค์ในวันนี้ ขอทรงนำในสุขภาพอนามัยของพี่น้องทุกคนให้มีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพระสิริอันรุ่งโรจน์จากพระองค์ และขอทรงอวยพรมายังแผนงานกิจการงานต่างๆ ของทุกคนที่จะทำในวันนี้ให้เกิดผล ขออวยพรไปยังพี่น้องที่เดินทางทั้งใกล้และไกล ปกป้องคุ้มครองอย่าได้มีเภทภัยอันตราย ขอพระองค์ทรงนำอวยพรมายังครอบครัวของทุกคน ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆ ของชีวิต ขอให้สันติสุขในองค์พระเจ้าประทับอยู่กับทุกคนตลอดไป ข้าพระองค์ขออธิษฐานขอพระพรมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในวันนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เราจะร้องเพลงพระเจ้าเป็นความรักนะครับ พระเจ้าเป็นความรัก รักจากในพระเยซู เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชนคนราคี อาเมน ครับ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้กับพี่น้องรอบข้างของเราที่จะได้รับพระพรจากองค์พระเจ้า และคริสตจักร First Thai Presbyterian Church of San Jose ก็ขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่จะมาร่วมรับพระพรของพระเจ้าด้วยกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย
บ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ค่ะ
และก็ในอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเรามีอะไรครับอาจารย์รพิน
พอตลัคนะคะ
พอตลัค
สัปดาห์หน้านี้นะคะ เรามีพอตลัคนะคะ
ครับ ก็ทานข้าวด้วยกัน ทานอาหารเหนือๆ ทานอาหารกลางๆ นะ ขอเชิญเพื่อนพี่น้องมาร่วมรับพระพรนะครับ แล้วก็เราก็มีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งที่จะช่วยพี่น้องคนไทยเราในเบย์แอเรียนะครับ ก็คือ
เริ่มอาทิตย์นี้ใช่ไหมคะ
เริ่มอาทิตย์ที่ 27 ใช่ไหมฮะ ที่ 27 นะครับ ก็เวลามาก่อนนะฮะ มาก่อนประมาณสักบ่าย 2 นะ บ่าย 2 เพราะว่าเขาจะเริ่ม คนที่ดูแลเนี่ยจะเริ่มบ่าย 2 จนถึงบ่าย 3 บ่าย 3 ก็มีนมัสการนะครับ แล้วก็ทานข้าวด้วยกัน ก็ฟรีทุกรายการนะครับ พี่น้องที่ต้องการการช่วยเหลือ
เรานมัสการบ่าย 2 ถึงบ่าย 3
ใช่ เขาจะเริ่มบ่ายโมง ถูกต้อง ค่ะ อาจารย์รพินเก่งมากเลย ความจำดีมากเลยนะครับ ก็เชิญนะครับ มาร่วมพันธกิจด้วยกันในคริสตจักรถนน
5301 McKee Road ค่ะ
โอ้ เยี่ยมยอดเลยนะครับ
เยี่ยมยอด
ครับ
ซานโฮเซค่ะ
ซานโฮเซนะครับ ก็ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่าน และจะพบกันใหม่ในวันต่อๆ ไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
โอ้ เทคเดียวจบเลยเก่งมากเลยเรา
ว่ามีคนเข้ามาดู
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
เหรอ